สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อ่า คุณพี่มาจากไหนครับผม
มาจากยะลาค่ะ
มาจากยะลานะครับ อันนี้คือลูกค้าจองออนไลน์มาเนาะ
ใช
ค่รับ ลูกค้าดูมาจากสื่อไหนครับผม
อ่าดูจากวันทูคาค่ะเป็นเพจ
วันทูคานะครับ เป็นเพจเนาะวันทูคา
ใช่ใช่
คันนี้นะครับ ลูกค้าจองรถออนไลน์นะครับ ดูมาจากวันทูคาไม่เห็นรถตัวจริง เจอกันอีกทีวันรับรถ
ใช่
ใช่ไหมใช่นะครับผม
ใช่
การบริการของที่นี่เป็นไงบ้างครับลูกค้า
คือสุดยอดมากเออตอนแรกก็กลัวนะ
สุดยอดนะ
แต่แบบว่าเออพอได้คุยในไลน์ได้ติดต่อทางทางที่เราคุยกันเนี่ย
อ่า จ้ะ
ก็โอเคพอมาเจอสภาพรถก็คือแบบเกินร้อยค่ะ
เกินร้อยเนาะชัดเจนนะครับ ที่นี่เรา
บริการดีพนักงานดีแล้วก็สภาพรถเขาดูแลดีมาก
ครับผมยังไงก็รับรถไปแล้วเฮงๆรวยๆนะครับ พี่ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ